ต้องบอกเลยนะครับว่าหลายต่อหลายคนคุณอาจจะรู้สึกนะว่าชีวิตของคุณเกิดการสูญเสียในทรัพย์สินเงินทองต่างๆมากมายนะครับแต่แน่นอนตัวผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นครับที่เรียกได้ว่าสูญทรัพย์สินสูญเงินไปกว่าเจ็ดหลักก็มีมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันมันเกิดอะไรขึ้นผมจะมาแบ่งปันสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการสูญเงินตรงนั้นให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในคลิปคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้นะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนั่นเองนะครับจากที่ได้พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยผมเข้าใจครับว่าสภาวะปัจจุบันนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ดีบางคนก็เจอมิจฉาชีพบางคนก็โดนหลอกบางคนก็เรียกได้ว่าสูญเงินไปมากมายมหาศาลซึ่งแน่นอนครับผมก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่ในอดีตมาผมเองก็เคยนะที่สูญเงินเจ็ดหลักเกิดขึ้นในชีวิตเช่นเดียวกันนะและแน่นอนสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มันคืออะไรก็ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในคลิปคลิปนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะถึงนี้ครับผมกำลังจะทำคลาสคลาสหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นคลาสที่เปิดเป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับซึ่งคลาสคลาสนั้นเราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mindset ด้านการเงินไม่ว่าจะเป็นการกระทำด้านการเงินไปจนถึงมีการบ้านเพื่อให้คุณครับสร้างผลลัพธ์ในด้านการเงินไปจนถึงปั้นพอร์ตการลงทุนส่วนตัวของคุณเองให้มันเติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นในเวอร์ชันของคุณนะก็ต้องบอกว่ามีคนที่เคยเข้าคลาสคลาสนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรียกได้ว่าเดิมเขาก็ไม่ได้มีความรู้ในด้านการเงินเลยนะพอเกิดการลงทุนผิดพลาดไปเจอแชร์ลูกโซ่นู่นนี่นะโผล่เข้ามาแต่สุดท้ายทุกวันนี้มันกลายเป็นว่าเขาสามารถ move on ได้ครับสร้างทรัพย์สินให้เติบโตขึ้นในช่วง เก้าถึงสิบ เดือนที่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีมาแล้วนะครับในขณะที่ตัวเลขหนี้สินของเขามูลค่าลดลงไปกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีมาแล้วด้วยเช่นเดียวกันหรือบางคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นพนักงานประจำที่ทำงานแบบไม่ค่อยมีเวลานะเพราะว่างานค่อนข้างหนักด้วยเช่นเดียวกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือก็อยากจะมั่งคั่งร่ำรวยนะก็เลยอาจจะไปลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะแต่พอได้มีโอกาสเข้าคลาสแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากตัวผมเนาะไปลงมือทำอย่างต่อเนื่องเพื่อทำให้การเงินดีขึ้นก็กลายเป็นว่าเขาก็ปลดหนี้ที่เกี่ยวกับอสังหาที่มันไม่ใช่ทรัพย์สินในชีวิตของเขาลงไปได้ด้วยซึ่งมูลค่าที่ drop ลงไปได้ก็ลดลงไปกว่าสิบล้านบาทกันเลยนะครับในขณะที่บางคนเนี่ยก็เป็นพนักงานประจำนะงานก็หนักอยู่ในระดับหนึ่งนะแต่เขาอาจจะมี background ที่สร้างทรัพย์สินมาอย่างต่อเนื่องมากมายนะไปเจอการลงทุนที่ผิดพลาดอยู่ด้วย บ่อยๆนะครับแต่พอเข้ามาในคลาสนี้ทรัพย์สินของเขามูลค่าเติบโตขึ้นนะเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยก็มีนะครับซึ่งคนที่ผมพูดครั้งล่าสุดก็ต้องบอกว่าพอร์ตของเขาเนี่ยเฉียดร้อยล้านบาทแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมแน่นอนครับวันนี้มันไม่ได้สำคัญว่าพอร์ตของคุณจะมีเท่าไหร่มันสำคัญที่ว่าวันนี้คุณอยากจะทำให้การเงินของคุณดีขึ้นมากขนาดไหนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะครับที่อยากจะมาลุยไปด้วยกันลองเปิดใจนะครับลองทักเข้ามาที่ช่องทางไลน์ได้นะครับโดยพิมพ์คำว่า ไอ เอ็น วี นะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่าสไตล์ของผมคือเน้นให้คุณครับจับปลาด้วยตัวคุณเองผ่านคำแนะนำต่างๆเพื่อไปลงมือทำจริงๆนะครับและถ้าคุณสามารถทำได้หนึ่งครั้งครับชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปและคุณจะสามารถทำมันซ้ำๆด้วยตัวคุณเองได้อย่างแน่นอนก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมและอย่างที่ได้พูดไปในหัวข้อต้นคลิปว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการที่ผมสูญเงินนะในอดีตมานะตีไปเจ็ดหลักนะครับผมเรียนรู้อะไรนะครับซึ่งก็ต้องขอเน้นย้ำอีกสักนิดนึงนะครับว่าคลิปในวันนี้นะครับเป็นเพียงมุมมองแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณสามารถทำได้คือเอาแนวคิดเอาประสบการณ์เอามุมมองที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์ด้วยตัวคุณเองนะครับผมเพราะอย่าลืมนะครับว่าการเงินมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่าคือวันนี้มันไม่มีใครนะครับที่จะมาหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคิดวิเคราะห์แยกแยะและเอาไปประยุกต์ใช้ด้วยตัวคุณกันให้ดีนะครับผมซึ่งโอเคครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของผมเนี่ยเท่าที่ผมจำความได้นะตั้งแต่อดีตเลยเนาะผมก็เคยเจอนะครับในลักษณะที่ว่าเป็นเพื่อนละกันเนาะเป็นเพื่อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเราเข้าไปด้วยความสัมพันธ์เนาะพอเราเข้าไปด้วยความสัมพันธ์เนี่ยก็แน่นอนครับตอนนั้นมันก็จะมีแบบลักษณะเหมือนเทรดทงเทรดทองอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะและสิ่งที่เกิดขึ้นคือเออเราก็ลงทุนบางทีก็มีแบบได้เป็นสัญญาณซิกนงสัญญาณอะไรพวกนี้โผล่เข้ามาด้วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นว่ารอบนั้นเนี่ยเราก็สูญเงินไปกว่าหกหลักเกิดขึ้นก็มีมาแล้วนะครับพอร์ตแตกกันกระจุยเลยนะครับตอนช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเข้าไปเพราะคำว่าผลตอบแทนนะครับแล้วเราก็เพิ่งสร้างตัวมาหมาดๆเนาะเราก็เลยแบบลองดูสักตั้งเพื่อแบบว่าเออเผื่อมันจะเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้เกิดขึ้นซึ่งผมเชื่อนะครับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่คุณอยู่ในจุดที่อาจจะสูญเงินสูญทรัพย์สินที่ผ่านมาบางทีมันก็จะมีลักษณะแบบนี้เนาะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์เป็นเรื่องเกี่ยวกับความโลภเกิดขึ้นด้วยก็มียังไม่ใช่แค่นี้นะบางทีผมก็จะมีนะที่เรียกได้ว่าอาจจะเคยฝากเงินเขาลงทุนนะครับเออฝากไปด้วยกันจอยไปด้วยกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันกลายเป็นว่าพอถึงระยะเวลาที่เราจะต้องได้ผลตอบแทนมันตามยากมากตามทั้งต้นก็ยากตามทั้งดอกก็ยากซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เกิดจากความสัมพันธ์อีกเพราะเราเห็นว่าเออเป็นเพื่อนกันนะโอเคมันก็น่าจะไว้ใจกันได้มันน่าจะโอเคนะกับการฝากเงินตรงนั้นนะเพราะเพื่อนเราเราก็เห็นว่าเออเขาก็ทำได้ในแบบฉบับของเขาซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาได้เหมือนกันนะว่าใช่อย่างที่ผมได้แชร์ในช่องนี้นะครับว่ามันไม่มีใครหวังดีกับเงินของเราเท่ากับตัวเราเองจริงๆนะครับเพราะมันเป็นไปได้นะการที่คุณฝากเงินเนี่ย บางช่วงเขาอาจจะเกิดการช็อตเงินเนี่ยออกมาเขาอาจจะไม่สามารถถอนต้นทุนถอนกำไรออกมาให้กับคุณได้ตามกำหนดระยะเวลาก็เป็นไปได้นี่ยังไม่นับที่ว่าบางคนเนี่ยเสนอการลงทุนและให้ผลตอบแทนสูงๆนะครับบางครั้งอาจจะสูงกว่ากฎหมายด้วยเช่นเดียวกันผมก็อยากจะบอกนะว่าสำหรับใครที่คุณอยากจะเข้าลงทุนในลักษณะแบบนี้แล้วถ้าคุณไม่มีความรู้เนี่ยอย่าเลยครับเอาเวลาไปศึกษาแล้วก็พัฒนาตัวคุณมันอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าในเคสที่ฝากเพื่อนลงทุนก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้สูญเงินนะแต่ก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องของความรู้สึกว่าอูมันได้ช้าเกิดขึ้นก็มีแต่แน่นอนนะมันก็มีลักษณะแบบบรรดากูรูเกิดขึ้นบรรดากูรูต่างๆเนอะเรียกได้ว่าก็มีแบบเปิดลักษณะบอทเทรดเกิดขึ้นนู่นนี่นั่นเนอะแล้วเราก็โอเคเราขอลองเป็นส่วนหนึ่งเพื่อใช้บอทของเขานะครับแบบฟรีๆอะไรเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมันก็ได้ผลตอบแทนในบางช่วงอ่ามันก็จะคล้ายๆเหมือนการลงทุนเนอะช่วงแรกเราใส่เงินน้อยๆมันก็ได้ผลตอบแทนที่ดีแต่พอเราเริ่มเริ่มเห็นว่าเอ้ยมันได้จริงเราก็เพิ่มเงินเข้าไปนะครับซึ่งไม่รู้ว่าหลายคนคุณเป็นอย่างนี้กันมาก่อนบ้างหรือเปล่าเนาะซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเป็นนะเราเพิ่มเงินเข้าไปอัดเงินเข้าไปอัดเงินเข้าไปพอไปไปมาๆครับสุดท้ายมันไม่เป็นไปตามที่คิดเนาะพอไม่เป็นไปตามที่คิดพอร์ตแตกระเบิดเกิดขึ้นเราก็อัดเงินเข้าไปอีกเพื่อแบบหวังจะเอาคืนเดี๋ยวออกไปเออซึ่งตอนนั้นมันก็ต้องอยู่ในวงการอัดเงินเข้าไปอีกพออัดเงินเข้าไปเสร็จปุ๊บเบ็ดเสร็จแตกทั้งหมดเลยครับซึ่งเบ็ดเสร็จกลายเป็นว่ารอบนั้นผมก็สูญเงินไปประมาณครึ่งล้านเกิดขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนครับหลายต่อหลายคนคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ครับรอบแรกๆอาจจะแค่หลักแสนต้นๆอ่ะไอ้รอบหลังสุดที่ตอนนี้กำลังเล่าเนี่ยก็คือครึ่งล้านเกิดขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่งช็อตที่เกี่ยวกับอาจจะเป็นตลาด crypto currency มีกูรูมีเพื่อนมีอะไรเงี้ยสมัยที่แบบเขาบอกโลก DeFi มันดีนะลองเอาเงินไปลงตรงนี้สิไปฝากตรงนี้ดิมันได้ผลตอบแทนเยอะมากเลยนะเดือนหนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไปเออเราก็โอเคเชื่อในฐานะกูรูเนาะเออในฐานะกูรูในฐานะเพื่อนซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะถ้าคุณฟังช่อง Ball Happiness Investor คุณไม่ต้องเชื่อผมนะสิ่งที่คุณต้องทำผมย้ำทุกคลิปเสมอนะครับนั่นคือคุณฟังแล้วคุณก็ลองเอาไปปรับใช้เอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับถ้ามันดีคุณก็ใช้ไปแต่ถ้ามันไม่ได้ดีสำหรับตัวคุณคุณก็ไม่ต้องใช้แค่นั้นเองนะครับซึ่งในเคสของผมก็ต้องบอกว่าผมก็เรียกได้ว่าเอาเงินเข้าไปใน exchange แรกเนาะเออซึ่งพอเอาเงินเข้าไปใน exchange แรกเนี่ยอ่ะโอเคมันก็มีข่าวนะในช่วงที่แบบเหมือน เอฟ ที โอ เอฟ ที เอ็กซ์ เกิดขึ้นนะลูนงลูน่าเนี่ยเออกำลังจะแบบกำลังจะเจ๊งอะไรเงี้ยนะมันก็มีกระแสโผล่มาเราก็ย้ายเงินนะแต่เราไม่ได้เข้าไปในพวกนั้นนะเราเข้าไปอีกเจ้าหนึ่งพอเข้าไปเจ้านี้ปุ๊บเออตอนนั้นก็เรียนสัมมนาด้วยพอดีนะเรียนรอบสดได้ข่าวมาพอได้ข่าวเราก็ย้ายเงินจาก Exchange A ไป Exchange B ซึ่งก็ต้องบอกว่าเชื่อไหม Exchange A หลังจากย้ายเงินไปจบเลยครับโดน หลังจากย้าย Exchange A เนี่ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยเออ Exchange A สั่งปิดตัวเลยผมว่าโอ้โหอะไรมาจากขนาดนั้นคือผมรอดอย่างฉิวเฉียดนะเนื่ออกมาจากการที่เราเชื่อกูรูเราเลยเอาเงินไปอยู่ในอันนี้แล้วก็หนีมาอยู่อีกอันนี้แล้วก็หนีมาอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอหนีมาอยู่อันที่สองเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอ้ช็อตแรกเนี่ยไม่เสียไอ้ช็อตแรกเนี่ยที่ย้ายจากช่วงลูนงลูน่านะอันนั้นโดนรู้สึกจะหลักหมื่นต้องขายขาดทุน นะแต่ช็อตที่สองเนี่ยย้ายก่อนวันหนึ่งเลยรอด แล้วก็ย้ายมาเจ้าที่สาม เจ้าที่สามเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำเงินผมสูญไปนะตอนนี้นะก็ราวๆ สองสาม ล้านได้แล้วนะครับผมประมาณ สองถึงสาม ล้านยังไม่ได้เงินกลับคืนมาเลย นี่ก็คือเป็นเงินเจ็ดหลักที่เราก็รู้สึกเออมันก็เสียดายเนอะเงินมันสามารถต่อยอดเอาไปทำอย่างอื่นได้เนอะแต่ผมก็อยากจะบอกว่าเนี่ยมันชัดเจนนะสิ่งหนึ่งสำคัญมากๆที่ผมอยากจะเน้นย้ำทุกๆคนในช่อง Ball Happiness เลยนะคืออย่าเชื่อใครครับทุกความเชื่อที่เกิดขึ้นมันต้องผ่านการพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองนะครับและจำเอาไว้เลยนะถ้าวันนี้เนี่ยคุณจะลงทุนอะไรก็ตามผมก็อยากจะบอกว่าขอให้คุณลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจลงทุนในสิ่งที่คุณมีความรู้นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เลยนะแต่ที่สำคัญครับอย่าลงทุนเพราะหูโดยเด็ดขาดเช่นเดียวกันครับคุณฟังช่องนี้คุณก็ไม่ต้องลงทุนเพราะผมเป็นคนพูดไม่เกี่ยวเลยนะเพราะผมเองก็ไม่ได้ชี้นำการลงทุนใดๆทุกคลิปเราก็พูดอยู่เสมอแต่สิ่งที่สำคัญคือเราแค่มาแชร์แบ่งปันมุมมองประสบการณ์เท่านั้นเองสิ่งที่คุณสามารถทำได้คือคุณต้องเอาแนวคิดต่างๆที่เกิดขึ้นคิดวิเคราะห์แยกแยะและตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองอย่างที่ผมได้พูดไปเสมอว่าทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงมันไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองเพราะฉะนั้นคุณต้องรักเงินของคุณให้มากนะครับแล้วเงินเนี่ยมันถึงจะอยากอยู่กับคุณจริงๆนะครับและจุดที่สำคัญที่ผมอยากจะเน้นย้ำเลยนะครับว่าในเคสของกูรูจากที่ผมสูญล่าสุดเจ็ดหลักผมก็รับรู้เลยว่าโอเคไม่ว่าจะเป็นการลงทุนประเภทไหนการลงทุนใดๆก็ตามถ้าคุณจะตัดสินใจลงทุนด้วยหูขอให้คุณครับลงด้วยเงินที่น้อยที่สุดลงด้วยเงินที่เรียกได้ว่าคุณรู้สึกว่าถ้าคุณสูญไปคุณไม่รู้สึกเสียดายคุณรับได้จริงๆแต่เชื่อผมเถอะพอถึงหน้างานจริงๆแล้วคุณสูญนะคุณก็จะรู้สึกว่าคุณเซ็งคุณแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยนั่นคือจงมีความรู้กับสิ่งที่คุณลงทุนเสมอนะครับและจำเอาไว้ให้ดีถ้าวันนี้เนี่ยใครมาบอกคุณว่ามีผลตอบแทนเท่านั้นเท่านู้นเท่านี้จำแค่นี้ครับว่าถ้าคุณจะเข้าไปลงทุนไม่ได้โดยไม่ได้ผ่านการศึกษาใช้เงินเย็นจริงๆนะครับและให้คิดเอาไว้นะครับว่าโอเคถ้าเขามาบอกว่าผลตอบแทนระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนให้ย้อนกลับมาถามตัวคุณเองครับว่าตัวคุณเองมีความสามารถในการทำผลตอบแทนระดับนั้นหรือเปล่าเพราะถ้าคุณสามารถทำได้ it's okay ครับมันอาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าคุณสูญเงินก้อนที่คุณลงทุนไปคุณยังมีโอกาสที่จะทำเงินก้อนนั้นกลับคืนมาได้แต่ถ้าคุณไม่ได้มีศักยภาพไม่ได้มีความสามารถในการลงทุนแบบนั้นมันก็สุดท้ายกลายเป็นว่าคุณอาจจะกลายเป็นเหยื่อก็เป็นไปได้นะครับจำเอาไว้ครับอย่าลงทุนเพราะแค่ความโลภแต่จงประเมินความเสี่ยงด้วยตัวคุณให้ดีนะครับและทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของผมนะที่ผมเคยสูญเงินเจ็ดหลักเกิดขึ้นนะแล้วก็เป็นมุมมองแนวคิดต่างๆที่ผมได้เรียนรู้และเอามาปรับใช้ในทุกๆวันนี้กันต่อไปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมและสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้หรือรู้สึกว่าคลิปคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์นะฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ ได้ด้วยนะครับผมและถ้าใครนะครับที่คุณฟังแนวคิดในคลิปคลิปนี้แล้วคุณคิดว่าเออมันเป็นประโยชน์สำหรับคุณแล้วคุณอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง mindset ทางด้านการเงินอย่างที่ผมได้พูดในตอนต้นคลิปเพื่อเอาไปปฏิบัติใช้มีการบ้านติดตามกันลุยกันทั้งปีเลยจริงๆไปด้วยกันนะก็ทักสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์ ไอ เอ็น วี นะครับก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมและอย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยตัวของคุณนะครับและที่สำคัญลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้แนวคิดต่างๆที่ผมแชร์และแบ่งปันในคลิปคลิปนี้ด้วยตัวของคุณให้ดีนะครับอย่างน้อยมันอาจจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองกับครอบครัวของคุณและกับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักได้ด้วยเช่นเดียวกันสุดท้ายและท้ายที่สุดก็อยากจะฝากเอาไว้เลยนะครับว่าเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับแต่เงินจะมีความสำคัญทุกครั้งเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับและการที่คุณมีเงินมันสามารถทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขได้ทำให้คนในครอบครัวคุณมีความสุขได้ด้วยและทำให้คนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม